สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำสีเต้นระบำ มีสี มีจาน มีน้ำเขียว มีสีแดง มีนม มีเคาน์เตอร์บัตร น้ำตาล ปรุงได้ครับ ครับ เรามาทำเขียว เพราะอะไรครับ สีอะไรออกมา สีแดงครับ สี หนึ่ง สอง สาม ไปเอาคอปเตอร์จุ่มลงน้ำต่อไป โอ้ มันเป็นสีชมพู สีกำลังเต้นระบำ นี่มันใหญ่มาก โอ้ นี่มันระบำสวยเลย มันเป็นสีชมพูอ่ะ โอ้โห มันจะเอามาทำได้ครับ น้ำตาล มันวิ่งวิ่ง ให้ตาสะอาด ให้ตาสะอาด บ๊ายบาย บาย